สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพร้อมกับการรายงานข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวันในช่อง NSP 198 หลังจากที่น้องแอ้มทัวร์คอนเสิร์ตหลายวันติดนะครับ ได้เห็นภาพความประทับใจของ FC แฟนคลับในแต่ละจังหวัดที่ไปชมคอนเสิร์ตของน้องแอ้ม และเซอร์ไพรส์สุดๆ ที่จังหวัดลำพูน กับภาพบรรยากาศที่แสนอบอุ่นที่ให้การต้อนรับดีมากเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อวันที่ผ่านมาน้องแอ้มได้ไปโรงเรียนตามปกติเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออะไรกันบ้าง จากโพสต์ล่าสุดของคุณครู ท่านได้โพสต์ถึงลูกศิษย์โดยมีใจความว่า เมื่อศิลปินจะมาตามงานที่ค้าง #แต่จำครูผู้สอนไม่ได้ รอบนี้ไปนาน จนลืมชื่อครูไปเลย นี่แหละ #แอ้มชลธิชาตัวจริง ถึงกับต้องมีตัวช่วย #แอ้ม GMM #คำสัญญาที่ชานุมาน และนี่ก็คือภาพความน่ารัก ความน่าเอ็นดูของลูกศิษย์กับคุณครูนะครับ จากที่ทัวร์คอนเสิร์ตไปหลายวันติด กลายเป็นโมเมนต์ความน่ารักที่มาฝากคุณผู้ชม คุณครู ทั้งรักและเป็นห่วงในเรื่องการเรียนนะครับ และข่าวต่อไปกับสื่อข่าวใหญ่ได้ลงข่าวน้องแอ้มนะครับ เกี่ยวกับความเชื่อที่ท้าวเวสสุวรรณดลบันดาลให้เป็นนักร้อง ในวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา และน้องแอ้มได้ให้สัมภาษณ์ในไทยรัฐทีวี เกี่ยวกับการต่อสู้ในการประกวดร้องเพลงจนประสบความสำเร็จในรายการดวลเพลงชิงทุนที่ผ่านมานะครับ จนครูสลาท่านได้มองเห็น ความพิเศษในตัวของน้องแอ้ม และได้เผยอีกว่า เพราะคุณยายท่านได้ไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่บ้านคันสูง จังหวัดอำนาจเจริญ โดยคุณยายท่านอยากให้น้องแอ้มได้เป็นนักร้อง และปรากฏว่าได้เป็นไปตามที่ขอกับองค์ท่านจริงๆนะครับ และน้องแอ้มเองได้ให้สัมภาษณ์อีกว่าขนลุกมากๆ เหมือนมีองค์ท่านหนุนและศรัทธาอยู่ในใจ และได้เผยอีกว่าก่อนจะปล่อยเพลงคำสัญญาที่ชานุมานได้ไปขอกับองค์ท่าน ขอให้ได้ 1 วัน 1 ล้านวิว และก็ได้จริงๆนะครับ ถือว่าเป็นความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อองค์ท่าน จนประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นในทุกวันนี้นะครับ หรือจะเข้าไปชมเพลงคำสัญญาที่ชานุมานภายในช่อง YouTube ของซองเดอร์ได้เลยนะครับ และฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องแอ้มกับผลงานเพลงใหม่ที่เพิ่งบันทึกเสียงไป และรอติดตามชมภายในช่อง YouTube ของ GMM Grammy Gold นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวล่าสุดที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP 198 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ